ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ ผมช่อง แอร์ ออนทัวร์ มื้อนี้สิพามา เก็บมะเขือไปขายบ้างครับน้ำพีสมหมายครับ เอามาเบิ่งราคามะเขือ ของปีหกสี่ครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผม นี่ครับมดเข่งนี่สิบโลนี่ โลละสิบบาทร้อยหนึ่งครับถุงนี้ ร้อยหนึ่งขายในค่าร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ก็ไปยี่สิบโลเช้านี้ไปให้ตาแอด
เหลือ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาครับมะเขือข้างกบ
เหลือสิบโลว่าขาด
มีบักเขือเปาะตัวเนี่ย
สิบโลพอดีเลย
บักเขือข้างกบบ่แม่นจังซี่
นี่
เออเจ้าก็เอาบักเขือข้างกบลง
ร้อยหนึ่งครับถุงนี้ ผู้ใดสนใจติดต่อมาเลยนี่
เก่งมาสิบโลเลยเก่ง
นี่นะครับสวัสดีครับเจ้าของสวนเพื่อนน่ะ
เดี๋ยวแบบไหน
เก็บได้เลยเพิ่นบอก มาเล่นบ้านเพิ่นหน่วยสุกหน่วยดิบ เก็บมาได้เลยเพิ่นน่ะเบื้องใต้ต้นครับ เพียบเลยเพิ่นปลูกขาย เป็นไร่ อยู่แถว
เอ่อกระบิน
อำเภอกบินตำบลนี่
ตัดไอ้เขียน
ตำบลลาดตะเคียนครับเพิ่นปลูกมะเขือขาย ผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเด้อโลละ สิบห้าบาท ส่งถึงบ้าน มะเขือออนไลน์ก็มีเสมอนี่เมื่อวานจะมีแต่เซเว่นนี่ นี่แหละลูกงามๆครับ ซ้ำนี่ก็สิรู้ว่าโลนึงก็ได้เนาะนี่
ว้ามันบ่ถึงสามโลหรอกวะ
สามโลเลยนี่ซ้ำนี่นี่ครับตัวน้อยงามๆเพิ่นปลูกแบบ ออร์แกนิก ใส่รดน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับเนี่ย เปิด ว่าวทีเดียวนี่รดได้ทั้งสวนครับ เกษตรกรเพิ่น เพิ่นปลูกมาโดนแล้ว จนว่า เก็บขายเป็นจำนับแล้วแถวนี้ครับ เขาเรียกว่าเยอะมาก เขาเรียกจำนับ เออเทิงแก่เทิงอ่อนเอาเลย เก็บไปฝาก เอฟ ซี กินน้ำกันครับผู้ใดอยากได้มือขาวๆอวบๆซุปนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลหวาน มันว่า
ไม่เชื่อหรอกว่า
ต้องเป็นร้อยโลขึ้นได้เลย จังสิไปส่ง ย่านปราจีน ถ้าไปกรุงเทพนี่โลจากบาท สิบห้าเนาะ ถึงสิไปส่ง เพราะว่าอยู่แถวบ้านกรุงเทพผมก็โอ้โลยี่สิบห้าบาทแล้ว มีแต่หน่วยงามๆครับนะซองมือไตต้นมัน มีใหญ่ตรงๆที่ก็มี เพิ่นเก็บขายนี่ ได้แรงละเท่าไหรครับนี่ แรงหนึ่งถ้าเก็บ
สิบหกสิบโลได้อยู่
หกสิบโล โลละสิบบาทนะเท่าไหรละ หกร้อยหกร้อยบาท ขี่ๆได้ครับนี่ได้ไรเพิ่นแต่ละวัน ได้แล้วก็ทายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าอาชีพปลูกมะเขือขาย อยู่แถวบ้านนอกเขา
บ่เป็นธรรมดาได้มืดว่าพุ่นน่ะ
ก็เฮ็ดได้โอ้ รีบเก็บครับฝนกำลังมาถ้าเพิ่น เดี๋ยวสิเก็บไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนี่ย เพิ่นบอกว่าเก็บได้เลย
เบิ่งเบิ่งหน่วยบักเขือเนี่ย
มาเยี่ยมบ้านเพิ่นดอกนี่ปกติเพิ่นก็ขายได้นี่ เพิ่นใจดี ไอ้สวนพี่ไม้เพิ่นบอก
อืม
อืม สวนพี่ไม้เพิ่นอยู่แถวลาดตะเคียนครับ
ฮะ
อำเภอกาบินจังหวัด
เก็บไปขาย
ปราจีนบุรีครับ
ตัวละสิบบาท
ดูวิวสามร้อยหกสิบองศาครับผม
ถึงได้เนาะ
เออ ผู้ใดอยากได้ไปขายก็
เบิ่งหน่วยบักเขือเนี่ยป่ะน่ะ
ติดต่อเพิ่นมาได้ครับ
มาเก็บข้าวเดียวก็ได้หลายแท้
เดี๋ยวสิบอกเบอร์ลงในไอ้
มีแต่หน่วยโคโลเคเลอยู่
วิดีโอไปให้เบิ่งครับ
ถึงได้เนาะ
เพิ่นลงทุนหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ก็บ่หลายปานใด
คาดว่า
บ่หลายบ่ได้ดอก
บ่หลายปานใด
บ่แนะนำ เอฟ ซี หรือว่าให้
ห้าพัน
ไปเฮ็ดเว้ยบ่แม่นดอก
ตี
หลักหมื่นขึ้นน่ะ ตั้งแต่ทอนี่ก็เว้ยน้องแสนเพิ่นนี่นี่ เบิ่งส่งนี่ ทอ พี วี ซี สปริงเกอร์เพิ่นมื้อนี้
เสียเปาะ
แล้วก็
ตกเก็บไปขายซุมือบ่เนี่ย
ใส่ระบบ
อืมถ้ามีคนสั่งก็เจ็บทุกเมื่อ
ใส่ระบบน้ำหล่อเลี้ยง
ก็เบิ่งหน่วยมันเนี่ยเนี่ย
เออก็ยังว่าอยู่
เวลาพ่น
โลกะเลอยู่เนี่ย
บ่บ่ได้บ่ได้ใช้สารเคมีครับนี่แถวนี้
แต่มีคนสั่งก็เจ็บอยู่
ใส่แต่ไอ้อิหยังเขาเอิ้น น้ำยาหยังก่อ
เก็บซอยหรือจังไหนอ่ะ
หัวเชื้อหรือหยังก่อ ไอ้น้ำมักมันใส่แต่น้ำมักครับพูนทางน้ำมักเพิ่น ไอ้ยาฉีดบ่ครับนี่ปกตินี่ บ่ฉีดยาเลยเห็นบ่ มันบ่จำเป็นเพราะมันบ่ค่อยมีโรค
บ่ได้สีแล้วธรรมชาติอ่ะ
แบบธรรมชาติครับมะเขือแถวนี้มันปลูกง่าย ผู้ใดสนใจอาชีพนี้ก็นำไปใส่ได้ครับ
นอนนอนมันบ่หลายทอบ่หน่วยบักเขือมันบ่เจาะ
เขือ เออ นอนบ่หลายเพิ่นว่าเปี้ยหน่วยดกๆครับเต็มเลยมะเขือ ผู้ใดสนใจอาชีพนี้ก็ ลองมาศึกษาเพิ่นครับพี่หมาย อืม ย่างขี่ๆเพิ่นได้มือละหกร้อยนะครับอาชีพเพิ่น
มันเจ็บอยู่แต่ว่ามันเจ็บบ่เบิด
มันหลาย
เจ็บบ่ทัน
ถ้าเกิดว่าคนอยากได้นี่ก็
แม่ค้ามันเอา
มาติดต่อเพิ่นได้ครับนี่
แม่ค้าเอาหาของเฮามันมันเกิน
อันนี้แม่น น้ำมาไว้หดบ่ครับนี่
ตอนนี้มันหมด
บ่น้ำอันนี้เอาไว้รดบ่นี่
เปิดไว้หมดนั่นน่ะ
โอ้ ยามสิปล่อยไปปล่อยยังไงนี่เอาไดมาใส่บ่
บ่เปิดมันซื่อๆน่ะมันมันขึ้นนี่แล้วเอาน่ะเปิดทิ้งไว้ซื่อๆเก็บไว้ซื่อๆ
โอ้ ถังเก็บไว้ ปกติก็เปิดมาจากข้างบนกันไหลมาพี่เลย
เปิดเปิดมาเติมพิเตอร์มาเลย
อ๋อ โอ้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 มาแท้ร่มครับ พี่ฝนน้องฝนมาแล้ว ขออนุญาต จบคลิปกันนะครับเดี๋ยวฝนมาแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน มือนี่เฝ้าแล้วครับเดี๋ยวฝนมาแล้วโอ้ยสวัสดีครับ